พื้นที่เกือบ40%ของสถาบันจิตเวชศาสตร์สมเด็จเจ้าพระยา เขตคลองสานกรุงเทพมหานคร ร่มรื่นไปด้วยต้นไม้ใหญ่จำนวนมาก บางต้นอายุเกือบ 200 ปี ปลูกมาตั้งแต่ก่อนสร้างโรงพยาบาล และยังมีอีกมากกว่า 20 ต้น ที่มีอายุมากกว่า 100 ปี อย่างเช่นต้นไทร ต้นโพ และต้นประดู่ ที่ปลูกเป็นแนวยาวเรียบคลองด้านหน้าของโรงพยาบาลแห่งนี้ การอนุรักษ์ต้นไม้ใหญ่เป็นนโยบายหลักของโรงพยาบาลที่ผู้บริหารทุกยุคทุกสมัย สืบทอดต่อกันมาตลอด 125 ปี เพราะเห็นว่าเป็นองค์ประกอบสำคัญที่จะช่วยเสริมให้การรักษาผู้ป่วยทางจิตเวชสงบและหายป่วยได้เร็วขึ้น
สิ่งแวดล้อมที่เขียวที่สดชื่น ความร่มรื่นเนี่ยจะมีส่วนสำคัญที่จะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยดีเร็วขึ้นนะเขาอยู่แล้วเขาสงบมากขึ้น ญาตินะฮะที่มาเยี่ยมผู้ป่วย เวลาเดินเข้ามาในโรงพยาบาลที่มีความร่มรื่นเนี่ยกำลังร้อนใจญาติเขาที่มาฝากไว้กับโรงพยาบาลดูแลจะดีไหม หรือบางคนเพิ่งทะเลาะกันมาหยกๆนะฮะด้วยอาการกำเริบของผู้ป่วย ผู้ป่วยมาอยู่โรงพยาบาล ใจคอยังกลุ่นๆอยู่นะฮะแต่พอเดินเข้ามาในโรงพยาบาลที่สภาพแวดล้อมมีสีเขียว มีความสดชื่นร่มรื่น รู้สึกสบายเนี่ยอารมณ์ก็เย็นลง
แม้ทางโรงพยาบาลต้องขยายสิ่งปลูกสร้างเพื่อรองรับจำนวนผู้ป่วยทางจิตเวชที่เพิ่มขึ้น แต่ก็หลีกเลี่ยงการตัดต้นไม้ใหญ่ที่กีดขวาง ด้วยการออกแบบอาคารให้สามารถอยู่คู่กับต้นไม้ใหญ่ได้ ขณะเดียวกันก็มีการปลูกเพิ่มอยู่ตลอด ส่วนต้นไม้ใหญ่ที่หักโค่นลงมา ก็จะยื้อชีวิตไว้จนถึงที่สุด อย่างเช่นต้นทองอยู่อายุกว่า100 ปีต้นนี้ โดนลมพัดหักโค่นลงมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว มีโอกาสรอดไม่ถึง 5% แต่ทางโรงพยาบาลก็เลือกที่จะตัดแต่งกิ่งก้านนำกลับมาปลูกใหม่อีกครั้ง ซึ่งวันนี้ได้เริ่มแตกใบอ่อนให้เห็นแล้ว นี่คือตัวอย่างของการอนุรักษ์ต้นไม้ใหญ่ที่มีความชัดเจนตั้งแต่ระดับนโยบาย แต่หากกล่าวถึงภาพรวมของกรุงเทพมหานคร พบว่าขณะนี้มีต้นไม้ใหญ่ไม่ถึง 10% ทั้งที่งานวิจัยชี้ชัด ต้นไม้ใหญ่สมบูรณ์1ไร่ สามารถผลิตออกซิเจนบริสุทธิ์ให้มนุษย์หายใจได้ถึง 10 คน
เราต้องเปลี่ยนคำพูดนะครับ
ผู้เชี่ยวชาญด้านการดูแลรักษาต้นไม้ใหญ่ในเขตเมืองมากว่า
มีนัก
20 ปีบอกว่า หน่วยงานที่เกี่ยวข้องควรมองให้ลึกกว่าการอนุรักษ์พื้นที่สีเขียว ซึ่งเหมารวมทุกอย่างที่เป็นสีเขียว ไม่ว่าจะเป็นสวนหย่อมหรือสนามหญ้า แต่ควรไปไกลให้ถึงการสร้างป่าในเขตเมือง ซึ่งมีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ ที่ส่วนใหญ่ยังโหยหาพื้นที่ป่า อีกทั้งยังช่วยเพิ่มคุณค่าทางเศรษฐกิจ ทางด้านการท่องเที่ยวและอสังหาริมทรัพย์ แต่ทั้งนี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีการกำหนดนโยบาย และทิศทางการอนุรักษ์ป่าในเขตเมืองที่ชัดเจน
ของกรุงเทพเราเนี่ย ผมว่าเราสเปะสปะ เวลาหน้าฝนมาเราจะเห็นต้นไม้ใหญ่เนี่ยไปปลูก ทุกพื้นที่ทุกตารางเมตร แล้วบางพื้นที่ปลูกไม่นานมันก็ตายบางพื้นที่ปลูกไปมันก็ต้องขุดโค่นทิ้งบางพื้นที่เนี่ยมีที่สัก50 เซนก็ปลูกซึ่ง ปลูกไปทำไม ในเมื่อความร่มถ้ากระตุ้นให้เจ้าของบ้านสร้างความร่มรื่นข้ามรั้วออกมา มันก็ได้แล้ว
นอกจากนโยบายที่ชัดเจนจากรัฐบาลแล้ว ภาคีเครือข่ายด้านการอนุรักษ์ป่าไม้ในเขตเมือง ยังเรียกร้องให้กรุงเทพมหานคร กรมป่าไม้ สถาบันการศึกษา รวมถึงนักวิชาการด้านวนศาสตร์ ร่วมกันพัฒนาและเพิ่มพื้นที่ป่าไม้ในเขตเมืองให้มากขึ้น ขับเคลื่อนไปพร้อมๆกันเป็นองคาพยพ เพราะนี่ไม่ได้หมายถึงสภาพแวดล้อมของคนกรุงเทพเพียงอย่างเดียว แต่ยังหมายถึงสภาพแวดล้อมของคนทั้งประเทศในอนาคต สิริพรกิจประกอบ รายงาน